ครับหลังจากที่เราได้แบบแล้วก็ประกอบตามแบบแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้น็อตนะครับยึด ครับแล้วก็สามารถติดผนังได้เลย ที่ใช้ สะพานไฟเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า อยากให้ปิดเปิดตัวนี้เท่าที่จำเป็นนะครับ เคยใช้เบเกอร์แล้วมันเวลาใช้โหลดหนักๆนะครับ พวกหม้อหุงข้าวพวกอะไรเนี่ยมันจะไหม้นะ ก็เลยใช้สะพานไฟ ตาช้างด้วยนะ คือใช้สะพานไฟเนี่ยมันทนแอมป์ได้สูงนะครับ แล้วก็ปิดเปิดก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหา ปิดเปิดบ่อย ก็เลยใช้สะพานไฟ แทนนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมาหลายตัวแล้วก็ทนนะครับ ทนทานดี ส่วนตัว charger ตัวนี้ก็เป็น ตัวรุ่นใหม่นะครับนี่มีหน้าปัดให้ด้วย นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วผมก็จะเดินสาย ตัวนี้ก็จะเข้าโซลาร์เซลล์ออกจากโซลาร์เซลล์มาก็จะมาเข้า charger ครับตัว charger ตัวนี้ก็จะมาพ่วงกับ สายแบตนะครับ สายแบตที่จะเข้าตรงนี้นะแบตเตอรี่เข้าตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะออกมาแล้วก็เข้า inverter นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไปพ่วงกับแบตตัวนี้นะ นี่ก็เป็นชุด 12 โวลต์นะครับมันจะทำชุด 12 โวลต์ เป็นพวก แจ็คนะครับ แจ็คตัวเมียนะครับ แจ็ค แบบหนีบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อยทดสอบกันนะครับ